สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ เช่นเคยครับ เราจะกลับมาเจอกันในคลิปเฉพาะกิจนะครับ ไม่วันพุธหรือไม่ก็วันพฤหัสแทนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ เวลาอัดคลิปเป็นที่เวลา บ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ โอเค ถ้าเกิดเราอ้างอิงกันนะครับ จากคลิปเมื่อวันจันทร์เนี่ยนะครับ ที่ผมอัดรายการไปนะครับ จะเห็นได้ว่าราคาทองคำครับ มันก็เป็นไปตามคาดการณ์ที่วางเอาไว้นะครับ ราคาทองคำครับยังสร้างปาฏิหาริย์ขึ้นได้ต่อนะครับ ตามเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวนะครับ โดยสามารถดีดตรงขึ้นไปเนี่ยทะลุด่าน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ทำจุดสูงสุดเนี่ยได้ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญนะครับ ทุกท่านคงได้เห็นพลุสีเขียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับทองคำครับก็ล่วงลงมานะครับ ก็ไหลลงมาเป็นน้ำตกสีแดงเลยนะครับ อย่างรวดเร็ว แล้วก็มาแตะจุดต่ำสุดเนี่ยในที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม เหรียญนะครับ นั่นแปลว่าเมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ ทุกท่านก็คงได้เห็นทั้งพลุสีเขียวแล้วก็น้ำตกสีแดงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันครับราคาทองคำนะก็วิ่งป้วนเปี้ยนอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญนะครับ พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบห้าจุดสองหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ราคาทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ ก็ป้วนเปี้ยนอยู่ในกรอบราคา สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองนะครับ เอ่อในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ เก้าจุดห้า นะ ผมจะไม่พูดย้อนกลับไปนะครับ เกี่ยวกับราคาทองคำแท่งออนไลน์นะ เพราะเอ่อคลิปเมื่อวันจันทร์นะครับที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ฟังนะ ลองย้อนไปฟังดูนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับมันเป็นไปตามที่ผมคำนวณเอาไว้แบบเป๊ะๆเลยนะครับ แล้วก็เป๊ะมากๆด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครได้ฟังนะครับ คงเห็นได้ว่ามีความถูกต้องเนี่ยถึงระดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ลองย้อนไปฟังดูนะว่าตรงไหมนะครับ ก่อนจะไปฟังคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำกันนะครับ ผมก็จะสรุปในคลิปเฉพาะกิจให้อีกสองวันนะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับในตลาดของ Goldspot เนี่ยนะครับก็ไม่ได้ปิดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตลาดทองคำแท่งออนไลน์เนี่ยนะครับ บางโบรกเนี่ยก็อาจจะมีการปิดทำการนะครับ เนื่องจากว่าเป็นวันวันแม่แห่งชาตินะครับ สิบสอง สิงหานะ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดโบรกไหนที่ไม่ได้ปิดนะครับ แล้วนักลงทุนทองคำยังซื้อขายได้อยู่นะครับ ก็ฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สามารถอ้างอิงใช้ในวันนี้ค่ำคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับก่อนจะไปฟังคำพยากรณ์กันเนี่ยนะครับผมขอพูดอยู่สองเรื่องด้วยกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับถ้าเกิดเป็นแฟนคลับหรือ เอฟ ซี รุ่นเก่าเนี่ยนะครับก็คงจะพอทราบเรื่องอยู่แล้วแหละนะครับว่าเรื่องนี้ผมเคยพูดเอาไว้แล้วนะครับ เอ่อ ผมขอความกรุณาละกันนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี หรือสมาชิกทุกท่านนะครับที่ผมได้แอดไลน์นะครับเป็นเพื่อนแล้วนะครับ ก็ บางท่านนะครับก็เข้ามาคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับน่ารักมากเลยนะครับหลายท่านก็ส่งสติกเกอร์มาทุกวันเลยนะครับสวัสดีตอนเช้าบ้างนะครับสวัสดีสวัสดีวันจันทร์ยันวันอาทิตย์เลยนะครับอันเนี้ยผมขอความกรุณาว่า ขอบคุณสำหรับทุกๆข้อความที่ส่งมาแล้วกันนะผมผมผมรับทุกอย่างเอาไว้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านส่งมาทุกวันสวัสดีวันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับแล้วสมาชิกผมมีเป็นพันคนเนี่ยนะครับบางทีผมไม่รู้ว่าไอ้ข้อความที่ส่งเข้ามาเนี่ยมันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนผมต้องกดเข้าไปอ่านเข้าไปดูอย่างเงี้ยบางทีผมก็ดู หลายท่านนะครับส่งมาแบบนี้เนี่ยมันทำให้บางทีอาจจะเสียจังหวะและเวลาให้กับคนที่เขามีคำถามหรือว่ามีปัญหาจริงๆนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ขอบคุณแล้วก็น้อมรับทุกๆคำอวยพรนะครับแต่ขอความกรุณาว่าไม่ต้องส่งมาให้ผมนะครับไอ้เรื่องสวัสดีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ขอเลยนะครับอย่าส่งมานะครับขอแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยมีคำถามอะไรถามเข้ามาอาจารย์เติ้งครับทองมันจะขึ้นหรือจะลงนะครับหรืออผมซื้อไว้ราคาเท่านั้นเท่านี้มันจะไปต่อไหมหรือจะแก้ไขพอยังไงผมขอแบบเนี้ยเนื้อเนื้อเน้นๆเนี่ยมันดูแล้วสนุกกว่านะครับแล้วก็มีสีสันในการตอบมากกว่านะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของอทองคำแท่งนะสำหรับคนที่เล่นทองคำแท่งหรือว่าทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า ก็ตามนะครับอันเนี้ยผมอขออีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเวลาถามคำถามเข้ามานะครับอยากให้ช่วยอิงเป็นราคา Gold Spot ให้หน่อย นะครับเพราะว่าบางบางท่านเนี่ยนะครับซื้อไว้ที่ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สอง สามหมื่น เท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ยซึ่งผมไม่รู้ว่าไอ้ที่ท่านซื้ออยู่อะครับ ท่านซื้อวันไหน นะครับเวลาไหน แล้วตอนนั้นเนี่ยค่าเงินบาทเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดให้ผมตอบ อว่าจะถึงราคานั้นราคานี้ไหมซึ่งผมไม่รู้ว่าท่านน่ะซื้อราคาทองคำแท่งอ่ะวันไหนเวลาไหนราคานั้นเนี่ยค่าเงินบาทเท่าไหร่เนี่ยถ้าผมตอบไปอ๋อได้ครับรอครับ หรือไม่ต้องรอครับตัดขาดทุนไปเลยอันเนี้ยมันจะตอบลำบากแต่ถ้าเกิดท่านอิง Gold Spot ให้ผมหน่อยว่าวันนั้นเนี่ยท่านซื้อไว้เนี่ยแล้วราคา spot ประมาณนั้นนะประมาณนี้นะผมยังจะเทียบราคา Gold Spot ปัจจุบันแล้วก็ยังเทียบราคาค่าเงินบาทปัจจุบันให้ท่านได้ว่า เอ่อโอกาสที่มันจะขึ้นไปถึงราคา spot ตรงนี้นะพี่มันมีโอกาสจะไปถึงแต่ค่าเงินบาทเนี่ยมันจะต้องอ่อนหรือแข็งตามนะแต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆมันก็จะได้ประมาณนั้นประมาณนี้นะครับแบบนี้ผมจะตอบให้ได้ชัดเจนมากกว่าการที่ท่านมาบอกว่าท่านซื้อไว้ราคานั้นท่านขายไว้ราคานี้มันจะลงไปถึงไหมมันจะขึ้นไปถึงไหมอันเนี้ยผมจะตอบยากนะครับฉะนั้นแล้วตอนที่ท่านซื้อเป็นราคาไทยอะครับช่วย ชำเลืองไปดูหน้าหน้าการซื้อขายเนี่ยผมเชื่อว่าทุกโบรกครับจะต้องมีการอิงราคา spot เอาไว้ให้เห็นอยู่แล้วนะครับยังไงช่วยจำตรงนั้นไว้นิดนึงนะครับแล้วก็สอบถามเข้ามาเป็นราคา Gold Spot เนี่ยผมจะตอบให้ได้ชัดเจนแล้วก็แม่นยำมากกว่านะครับก็คือฝากไว้สองเรื่องแล้วกันโอเค อ่ามาเข้าเนื้อเรื่องกันนะครับ ก็คำพยากรณ์แนวโน้มทองคำ Gold Spot นะครับในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคม หกห้า นะครับมีดังนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับทองคำนะครับก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้มันเสียสมดุลอย่างหนักเลยนะครับทำให้จุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางเนี่ยนะครับมันย้ายตำแหน่งนะมารออยู่ที่ตำแหน่งราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนั่นแปลว่าถ้าเกิดในค่ำคืนวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญลงมาได้นะครับทองคำครับจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงระยะกลางทันทีนะครับ แล้วก็จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวนะครับปัจจุบันนะครับก็ย้ายตำแหน่งมารออยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญนะครับจำจุดนี้ได้ไหมนะครับเมื่อวันจันทร์เนี่ยผมบอกไว้ว่าไอ้เจ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญเนี่ยมันเป็นจุดสตาร์ทของขาลงระยะยาวนะครับแต่ปัจจุบันตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ เหรียญครับกลายเป็นจุดสับขาหลอกหรือว่าจุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะยาวเต็มตัวเรียบร้อยนะครับฉะนั้นแล้วจำแล้วก็จดเอาไว้ด้วยนะครับ ต่อมาครับขอตอบคำถามชาวดอยนิดนึงนะครับว่าราคาทองคำครับมีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปได้อีกไกลไหมนะครับแล้วมีโอกาสจะขึ้นไปได้อีกมากน้อยแค่ไหนแค่ไหนนะครับอาตอบเลยครับ ราคาทองคำนะครับยังมีโอกาสจะ rebound กลับตัวขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าจะขึ้นต่อได้หรือไม่อย่างไรนะครับอยู่ที่ด่านสำคัญสองด่านด้วยกันนะครับด่านแรกเลยก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เหรียญนะครับอีกด่านหนึ่งก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับถ้าเกิดราคาทองคำนะครับไม่สามารถที่จะผ่านด่านทั้งสองด่านนี้ขึ้นไปได้นะครับแนวโน้มทองคำนะครับยังปรับตัวลงต่อนะครับแล้วก็มีโอกาสจะลงไปถึงราคา หนึ่งพัน พันเจ็ดร้อยหกสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญนะครับ ฟลุกจริงๆครับ อาจจะลงไปถึงระดับราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญนะครับ แต่สมมุติถ้าเกิดราคาทองคำครับใน สอง วันที่เหลือต่อจากนี้นะ มันสามารถผ่านด่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม กับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นไปได้นะครับ ชาวเหวนะครับ เตรียมตัว stop loss ตัดขาดทุนได้เลยนะครับ เพราะถ้าเกิดรอบนี้ราคาทองคำเนี่ยทะลุ หนึ่งเจ็ดเก้าสาม กับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นไปได้นะ ไม่ได้ขึ้นเล่นๆแล้วนะครับ คราวนี้ขึ้นจริงจังแล้วนะครับ โอกาสที่ทองคำเนี่ยจะขึ้นต่อเนี่ยไปถึงระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญเนี่ยมีสูงมากนะครับ ฟลุกจริงๆนะครับ อาจจะไปจบที่กรอบราคา หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เหรียญเลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาตอบคำถาม ให้กับชาวเหวกันบ้างนะครับ ว่าทองคำเนี่ยตอนนี้เนี่ยปรับตัวลงมาแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงต่อหรือไม่อย่างไรนะครับอ่ะผมตอบแบบนี้เลยนะครับ อาจารย์เติ้งฟันธงครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับว่า ถ้าราคาทองคำนะครับยัง rebound ไม่ผ่าน หนึ่งเจ็ดเก้าสาม กับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะ ทองคำครับปรับตัวลงต่อแน่นอนนะครับ และ สมมุติว่าถ้าสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญได้ด้วยนะครับ คือตอบได้เลยครับ เสี่ยงเปิดขาย sell แบบหมดหน้าตักได้เลยนะครับ มีโอกาสที่จะทำกำไรเนี่ยอยู่ในระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญเนี่ยได้ไม่ยากนะครับ ฉะนั้นแล้วครับ ตัวแปรสำคัญที่ทองคำเนี่ยจะลงต่อไม่ลงต่อเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ กับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะครับ ตอนนี้ราคาทองคำก็ป้วนเป็นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเจ็ดแปดหก หนึ่งเจ็ดแปดเจ็ด นะครับ นั่นแปลว่าอีกแค่หกเจ็ดเหรียญเองนะครับ ทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่เกิดปาฏิหาริย์แบบแบบเมื่อวานนี้นะ เพราะตอนนี้อย่าลืมว่าทองคำเนี่ยยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวอยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอครับสำหรับคนที่ติดดอยนะ ต่อมาครับ กรอบทองคำในสองวันนี้นะ ก็น่าจะวิ่งอยู่ในกรอบราคา หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะครับ ทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับ ทองคำก็จะวิ่งต่อข้างนั้นทันทีนะครับ น้ำหนักนะครับ ก็อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้ว่ายังคงต้องให้น้ำหนักเนี่ยไปทางฝั่งเปิดซื้อบายเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวเนี่ยมันจะเสียสมดุลก็จริงนะครับ แต่ก็ยังถือว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยนะครับเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวเนี่ยมันยังทำงานอยู่นะครับ อย่างที่บอกครับ โอกาสยังมีปาฏิหาริย์ได้เสมอ ฉะนั้นแล้วครับ ใครอยากเปิดซื้อ buy เสี่ยงเปิดซื้อ buy ได้เลยนะครับ ก็พูดง่ายก็คือเสี่ยงซื้อ buy ตอนนี้วัดใจกันไปเลยครับ ถ้ามันเกิดปาฏิหาริย์มันก็ดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับทำกำไรได้ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม จนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ แต่ถ้าเกิดมันเกิดผิดพลาดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ กับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า เอ่อลงไปได้นะครับ ท่านก็แค่ stop loss ออกไปตัดขาดทุนไปขาดทุนนิดหน่อยนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell แทน ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ กับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า ลงไปได้นะครับ ก็มีแค่นี้ โอเค จุดเข้าเปิดซื้อ buy เพื่อทำกำไรขาขึ้นนะครับ หรือว่าติดดอยตอนนี้นะ ไม้แรกเลยครับ ก็ตั้งเปิดซื้อ buy stop นะครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งเจ็ดเก้าห้า จนถึง หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งเจ็ดเก้าหก นะครับ ทะลุไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสอง เหรียญ ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสอง เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปด จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญ ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยแปด เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญ แล้วก็ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ ทะลุไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญนะครับ ในส่วนของคนที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่เพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับ หรือว่าคนที่ติดเหวอยู่นะ ก็ไม้แรกครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ ไม้ที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ หลุดลงไปได้ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ ไม้ที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญ ไม้ที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด นะครับ แล้วก็ไม้ที่ห้าครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ครับ หลุดลงไปได้ครับ รอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ แถมไม้ที่หกครับ ถ้าเกิดทองคำหลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ลงไปได้นะครับ ก็รอปิดกำไรครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ จนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เหรียญได้เลยนะครับ โอเค ก็สรุปคำแนะนำวันนี้ให้เลยนะครับสองวันที่เหลือนะผมขอพูดสรุปสั้นๆเลยก็คือว่าตราบใดที่ราคาทองคำนะครับยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญได้อยู่นะครับอาจารย์เติ้งยังให้น้ำหนักการเล่นสองวันนี้ครับในทางฝั่งเปิดซื้อบายเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเรายึดกฎเล่นตามเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวนะครับแต่ถ้าเกิด มันทะลุไปได้นะครับหรือใครเสี่ยงซื้อตอนนี้นะโอกาสที่จะขึ้นทำกำไรเนี่ยประมาณสักหนึ่งเจ็ดเก้าสามจนถึงหนึ่งเจ็ด อ่า หนึ่งเจ็ดเก้าสามจนถึง หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเนี่ยยังมีนะครับแต่ถ้าเกิด เกิดการพลิกเกมเกิดขึ้นนะทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่าหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์กับหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าลงมาได้นะครับก็แค่กลับหน้าเล่นนะครับไปเล่นฝั่งเปิดขาย sell แทนแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เล่นแบบบทหน้าตักได้เลยนะครับโอกาสที่ทำกำไรเนี่ยในกรอบหนึ่งเจ็ดหกศูนย์จนถึงหนึ่งเจ็ดหกห้านะครับมีสูงมากๆเลยตรงจุดนี้นะครับ มาดูในส่วนของคนเล่นทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับก็ผมสรุปสั้นๆให้ดังนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับทองคำแท่งออนไลน์ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับยังเป็นขาลงเต็มตัวอยู่นะครับก็ทองคำเนี่ยจะกลับกลายเป็นขาขึ้นเต็มตัวได้อีกครั้งนะครับจะต้อง rebound กลับขึ้นมาครับทะลุด่าน สามหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองให้ได้ซะก่อนนะครับถึงจะมีโอกาสขึ้นต่อได้เท่านั้นนะครับถ้ายัง rebound ไม่ผ่าน สามหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองนะอย่าหวังว่าทองคำจะกลับตัวขึ้นไปได้นะครับฉะนั้นแล้วครับถ้ายัง rebound ไม่ผ่าน สามหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองนะทองคำครับมีโอกาสจะปรับตัวลงต่อนะครับถึงระดับราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทต่อบาททองนะครับแล้วก็จำให้แม่นด้วยนะครับว่าถ้ารอบนี้นะครับราคาทองคำนะสามารถหลุดลงต่ำกว่าราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทได้ด้วยนะครับชาวดอยนะครับ game over ทันทีนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นราคาทองคำครับอยู่ในระดับราคา สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย จนถึง สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทต่อบาททองนะครับซึ่งจุดนี้แหละจะเป็นจุดที่แมงเม่าชุดแรกครับจะเข้าทำการซื้อนะครับแล้วก็ เมื่อแมงเม่าชุดแรกเข้าทำการซื้อเสร็จปุ๊บทองคำมันก็จะปรับตัวลงต่อนะครับฟุกจริงๆเนี่ยอาจจะได้เห็นราคาประมาณสัก สองหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทต่อบาททองนะครับ แมงเม่าชุดที่สองครับก็จะเข้าซื้อตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ สุดท้ายครับ พอแมงเม่าชุดสองเข้าซื้อปุ๊บทองคำก็จะปรับตัวลงต่อนะครับฉะนั้นแล้วใครอยากจะเป็นแมงเม่าตัวที่สามนะครับให้มารอซื้อที่กรอบราคาสัก สองหมื่นแปดพันหกร้อย จนถึง สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองนะครับชุดนี้แหละที่แมงเม่าตัวที่สามเนี่ยนะครับอาจจะทำกำไรตรงจุดนี้ได้นะครับยังไงเนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นไปตามแผนจริงๆเนี่ยนะครับมีโอกาสจะได้เห็นในช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงเดือนกันยายนนะครับจะได้เห็นราคาประมาณนี้นะครับ จุดเข้าซื้อนะครับมีเพียงจุดเดียวเท่านั้นเลยนะครับก็คือต้องรอให้ราคาทองคำครับมันทะลุด่าน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองขึ้นไปให้ได้ก่อนนะครับถึงจะเปิดซื้อบายตามขึ้นไปนะครับทะลุ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทขึ้นไปได้ครับซื้อบายตามขึ้นไปเนี่ยนะครับไปทำกำไรบริเวณประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งร้อย จนถึง สามหมื่นสองร้อย บาทต่อบาททองได้เลยนะครับแล้วมาดูต่อว่ามันสามารถทะลุ สามหมื่นสองร้อย บาทขึ้นไปได้หรือไม่อย่างไรนะครับถ้าเกิดทะลุ สามหมื่นสองร้อย บาทขึ้นไปได้ค่อยเปิดซื้อบายตามขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ไปรอทำกำไรเนี่ยประมาณสัก สามหมื่นสามร้อย จนถึง สามหมื่นสี่ร้อย บาทต่อบาททองได้นะครับ แต่ถ้าเกิดราคาทองคำครับมันยัง rebound ไม่ผ่าน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะก็ให้นักลงทุนครับ เสี่ยงเล่นเปิดขาย sell เอาไว้ก่อนดีกว่านะครับโดยเอาด่าน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยเป็นเกณฑ์ในการที่จะตัดขาดทุนหรือว่า stop loss นะครับก็คงมีแค่นี้อ่ะสรุปจบหมดแล้วนะครับหวังว่า คลิปธุรกิจนะครับคงมาทันเวลานะตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสี่โมงเย็นนะครับเดี๋ยวผมอัปโหลดไปก็น่าจะเสร็จประมาณสัก บ่ายสี่โมงครึ่งนะครับหวังว่าทุกท่านคงจะได้ฟังแล้วก็เตรียมรับมือกับสถานการณ์ทองคำในค่ำคืนนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ได้นะครับใครมีคำถามอะไรครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือว่าโทรหาผมโดยตรงนะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมเติ้งครับตัว T ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับสวัสดีครับเจอกันใหม่วันจันทร์ครับสวัสดีครับ